สวัสดีเช้าวันพุธนะคะเด็กๆ วันนี้คุณครูมั่มจะพาเด็กมาเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยที่15ก็คือหน่วยอะไรลูกที่คุณครูมั่มสอนมา หน่วยที่15อาชีพในฝันใช่ไหมคะ เห็นไหม มีทั้งเชฟตำรวจคุณครูคุณหมอบุรุษไปรษณีย์ใช่ไหมคะ ก็คืออาชีพที่เด็กอยากเป็นใช่ไหมลูก วันจันทร์สอนเก็บชื่อของอาชีพใช่ไหมคะ วันอังคารสอนการแต่งกายใช่ไหมลูก วันนี้วันพุธเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเนื้อหา เกี่ยวกับสถานที่ ทำงานของแต่ละอาชีพนะคะ อ้าวภาพแรก ใครคะ เด็กๆรู้ทันทีเลยว่าต้องเป็นคุณหมอใช่ไหมลูกคุณหมอทำงานอยู่ที่ไหนคะ คุณครูมั่มเอาภาพมาให้ดู Hospital hospital ก็คือโรงพยาบาลค่ะ ภาษาจีนก็ 医院医院 ก็คือภาษาจีนเกี่ยวกับโรงพยาบาลนะคะ คุณหมอทำงานที่โรงพยาบาลค่ะ ต่อไป teacher teacher คือใครคะ teacher ทำงานที่ไหนลูก school ใช่ไหมคะ โรงเรียน 学校学校 ก็คือภาษาจีนโรงเรียนนะคะ ต่อไป police police ก็คือ เด็กๆรู้แล้วว่าคือใครทำงานอยู่ที่ไหนคะ police station police station ก็คือสถานีตำรวจนะลูก 警察局警察局 ก็คือภาษาจีนค่ะสถานีตำรวจ นี่แหละลูก police ก็จะทำงานที่นี่แหละลูก ถ้าคนไหนโตขึ้นอยากเป็นตำรวจก็จะได้ไปทำงานที่ police station นะคะ เท่มากเลยค่ะ อ้าวอันนี้อะไรเอ่ย อันนี้อาชีพอะไรคะ Field field ก็คือทุ่งนาใช่ไหมลูก field ถ้าเป็นภาษาจีนก็ 牧场牧场 Field ก็คือภาษาจีนเกี่ยวกับทุ่งนา ชาวนา farmer ใช่ไหมลูก farmer ชาวนาทำงานอยู่ที่ไหนคะ โอ้ยไปทำงานอยู่ที่ทุ่งนาใช่ไหมลูกมีอาชีพทำนาทำข้าวให้เราทานใช่ไหมลูก เด็กๆก็ต้องทานข้าวให้หมดจานนะคะ เพราะว่าชาวนาทำนามาลำบากมากเลยค่ะ ต่อไปอาชีพ หมดแล้วใช่ไหมลูกคุณครูมั่มยกตัวอย่างนะคะ ที่เด็กเห็นเป็นประจำใช่ไหมลูก แต่มันก็จะมีอาชีพอีกหลากหลายมากที่เด็กอยากรู้ก็ไปศึกษาหาความรู้ที่ใน YouTube ก็ได้นะคะอ้าวมีคุณค่าพระวรสารอีกเหมือนเดิมค่ะ เกี่ยวกับความรักและความกตัญญูรู้คุณเหมือนเดิมค่ะ ความรักก็คือการทำอาชีพที่เด็กๆที่อยู่กันใช่ไหมลูก ที่ทำในสถานที่ทำงานใช่ไหมก็ต้องมีความรักให้กัน มีความกตัญญูเอื้อเฟื้อแบ่งปันใช่ไหมลูกเราก็จะอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข สมมติว่าเด็กๆมาโรงเรียนใช่ไหมคะ เด็กๆมาโรงเรียนแล้วถ้าเด็กๆมีความสุขเด็กๆอยากมาทุกวันไหมลูก อ้าวอยากมาทุกวันใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆมาแล้วเพื่อนไม่รักไม่มีคนพูดเด็กๆก็ไม่อยากมาใช่ไหมลูก อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ คุณค่าประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวกับหน่วย อาชีพในฝันวันนี้ที่ครูมั่มเอามาให้ดูนะคะ ก็คือความรักและความกตัญญูค่ะอ้าวเดี๋ยวพรุ่งนี้วันพฤหัสบดีนะคะคุณครูมั่มจะมาสอนเกี่ยวกับหน่วยอาชีพในฝันอีก แล้วก็จะมีเนื้อหาของวันพฤหัสนะคะ วันนี้เขาให้เด็กๆ <coughs> ศึกษาตั้งใจเนื้อหาที่ครูมั่มเอามาให้ดูเป็นบทความรู้สั้นๆนะคะ แต่เด็กก็สามารถไปค้นคว้าอีกได้ค่ะ แต่วันนี้คุณครูมั่มก็ให้ความรู้เพียงแค่นี้นะลูกนะ คนเก่งของครูมั่มตั้งใจเรียนแล้วก็ดูแลสุขภาพอีกเหมือนเดิมนะคะ คุณครูมั่มเป็นห่วง แล้วก็ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เราปิดโรงเรียนใช่ไหมลูก เกี่ยวกับเชื้อโรคโควิด-19 ใช่ไหมคะ เราก็ต้องดูแลตนเอง วันนี้คุณครูมั่มให้ความรู้เพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาเจอกันอีกนะคะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ และผู้ปกครองนะคะ